มะตะบะไก่เป็นอาหารที่ได้รับอิทธิพลจากอาหารอินเดียและอาหรับ ซึ่งมีส่วนประกอบหลักคือแป้งโรตี ไส้ก็ทำจากไก่สับปรุงรสด้วยเครื่องเทศต่างๆ และไข่นำไปทอดในน้ำมัน ประโยชน์ของมะตะบะไก่มีโปรตีน มีคาร์โบไฮเดรต ไข่ แล้วก็มีเครื่องเทศ เครื่องเทศที่ใช้ในการปรุงมะตะบะไก่มักมีประโยชน์ต่อสุขภาพ เช่น ขมิ้น ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระ หรือยี่หร่า ที่ช่วยเรื่องระบบย่อยอาหาร รสชาติของมะตะบะไก่อร่อยมาก ทานกับน้ำจิ้มอาจาดนะคะ อร่อยที่สุดเลยค่ะ มะตะบะไก่อร่อยมากๆ เลยนะคะ ทานนี่ยั้งไม่อยู่เลยค่ะ ก็ควรระวังในการทานมะตะบะไก่นะคะ เพราะว่ามะตะบะไก่ก็เอาไปทอดนะคะ จึงมีไขมันและก็แคลอรี่ เนื่องจากมะตะบะไก่เป็นอาหารที่ผ่านการทอดในน้ำมัน จึงมีปริมาณไขมันและก็แคลอรี่สูง หากรับประทานมากเกินไป อาจส่งผลต่อน้ำหนักตัวและสุขภาพได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีปริมาณโซเดียม การปรุงรสด้วยเครื่องเทศต่างๆ อาจทำให้มีปริมาณโซเดียมสูง ควรระวังสำหรับผู้ที่ต้องควบคุมปริมาณโซเดียมค่ะ สรุปนะคะ มะตะบะไก่มีทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และเครื่องเทศ แต่ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมและไม่บ่อยเกินไป เพื่อหลีกเลี่ยงปริมาณไขมันและแคลอรี่ที่สูงเกินไป และควรเลือกทานผักและสลัดควบคู่ไปด้วย เพื่อเพิ่มใยอาหารและวิตามินค่ะ